วันนี้นะครับเราจะมาต่อกันในเรื่องของโมเดลที่สร้างไว้เมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับเป็นงานของคุณต่อนะครับคุณเป็นต่อที่ส่งมาถามนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยเราค้างไว้ตรงที่เราได้สร้างโมเดลไว้เพื่อรอซิมนะครับวันนี้เราจะมาลอง Simulation กันนะครับ ก่อนที่เราจะ Simulation เนี่ยนะครับเพื่อที่จะหาว่า โครงสร้างตัวนี้มันสามารถที่จะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่น้ำหนักที่รับได้ น้ำหนักที่รับได้เนี่ยมันจะส่งผลให้โครงสร้างนี้มีพฤติกรรมเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเราต้องรู้ก่อนว่า โหลดที่เราจะใส่ให้กับโครงสร้างตัวนี้นะครับมันต้องใส่โหลดเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ ผม ก็ มีวิธีการง่ายๆนะครับในการหาโหลดนะฮะว่าเราจะใส่โหลดให้มันเท่าไหร่นะครับก็คือ เราต้องรู้ว่าพื้นที่ของหลังคานะครับที่เราจะมุงเนี่ยมันมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็คือน้ำหนักของเมทัลชีตนั่นเองนะครับว่ามันมีน้ำหนักเท่าไหร่ปกติก็ มันจะมีน้ำหนักเมทัลชีต มาตรฐานอยู่นะครับเราลอง search Google หาก็ได้นะครับ ผมจะลอง search หานะครับจาก Google นะฮะ นะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่า น้ำหนักเมทัลชีตนะฮะ นี่น้ำหนักเมทัลชีตปุ๊บเนี่ยนะ ก็นี่เลยนะฮะ น้ำหนักเมทัลชีตนะครับ หนา 0.35 มิลนะครับสมมุติว่าหนา 0.35 มิลนะสมมุติว่าเราจะมุงหลังคา 0.42 ก็แล้วกันนะ ก็มีน้ำหนักต่อ ตารางเมตรนะครับอยู่ที่ 4.17 กิโลกรัมนะครับ 4.17 กิโลกรัมนะ 4.17 กิโลกรัมนะครับเราจำไว้นะ 4.17 กิโลกรัมนะฮะ แล้วเรามาหาพื้นที่ของหลังคาที่เราจะมุงนะฮะหลังคาที่เราจะมุงเนี่ยมันมีพื้นที่เท่าไหร่นะ ก่อนอื่นเราก็ทำการวัดไว้ก่อนนะครับความยาวตัวนี้นะฮะนี่ 15.6 เมตรนะครับ 15.6 เมตรผมใช้ plane นะครับ ที่2นะ plane กลางในการสร้างนะครับสเก็ตขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะ นี่นะ ผมจะสร้างสเก็ตขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อหา เป็น พื้นที่นะครับ ทั้งหมดของ Metal Sheet ที่จะมุงนะ เนี่ยแบบนี้นะ ผมลากเป็น Surface ออกมานะครับ เพื่อที่จะหาว่ามันมีพื้นที่กี่ตารางเมตรนะครับ 15.6 เมตรนะฮะ ตัวทีอันนี้เป็นภาษาไทยอยู่นะ ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะฮะเนี่ย อันนี้คือมันเพี้ยนไปแล้วนะ เอาใหม่นะ โอเค 15.6 เมตรนะครับผม พิมพ์ M เข้าไปนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น mid plane นะครับ เพื่อที่จะให้มันยืดไปสองฝั่งนะครับ ตามความเป็นจริงนะ แล้วเราใช้คำสั่ง evaluate นะฮะ measure นะฮะ แล้วมาเลือกวัดว่ามันมีกี่ตารางเมตรนะครับ นี่ครับ 67.205 ตารางเมตรนะครับ เราจดไว้นะครับ จดไว้เพื่อกันลืมนะ 67.205 ตารางเมตรนะครับ น้ำหนักเมื่อตะกี้นี้นะครับ อยู่ที่ 4.17 กิโลกรัมนะฮะ ต่อ ตารางเมตรนะครับ เราก็จะได้น้ำหนักที่จะใส่ ในพวกนี้นะ และทีนี้เวลาเราซิมนะครับ เวลาเราซิมเนี่ย เราก็ได้น้ำหนัก แต่ที่ตามที่ต้องการเรียบร้อยนะ โอเค ทีนี้เราไปถึงขั้นตอนการซิมกันเลยนะ ผมเซฟไว้รอบหนึ่งนะตรงนี้ การซิมนะครับ ก็ไปที่แท็บ Simulation ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น New Study นะฮะ การซิมในที่นี้จะซิมเป็นแบบ Static นะฮะ ธรรมดานะครับผม Static ก็ กด โอเคเข้าไปนะครับ เขาก็จะจำลองเป็นจอยให้นะครับผม จำลองเป็นจอยต่างๆให้ ทีนี้ ตรง part นะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราจะไม่เอามาซิมด้วยนะ เราก็ต้อง exclude from analysis นะครับ นี่นะ สังเกตเห็นว่า เมื่อเรา ตัวนี้เนี่ยนะ เมื่อเรา exclude เสร็จนะ จอยเนี่ยมันยังแสดงผลไม่ถูกต้องนะครับผม ผมกด update all component ใหม่นะ ก็ยังแสดงผลได้ไม่ถูกต้องนะ ที่เป็นอย่างนี้นะครับ ที่เป็นอย่างนี้นะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าหลักการ Simulation เนี่ยนะ การ Simulation กับการสร้างจริงนะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่นะ มันจะแตกต่างกันอยู่ นะ การแตกต่างกัน ตรงนี้นะครับ เราต้อง นึกถึงว่าเราสร้างขึ้นมาเพื่อจำลองนะ ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรา สร้างเป็นแบบของจริงนะ มันจะไม่สามารถที่จะ simulation ได้อย่างง่ายนะ มันจะมีความยากซับซ้อนนะครับ ต้องมีการเซตค่าต่างๆ มากมากมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู cut list นิดหนึ่งนะครับ ว่า cut list มันมีส่วนไหนบ้างนะเนี่ย อันนี้เป็น solid เป็น solid เป็น solid ที่มันเป็น solid นะครับ ที่มันแบ่งเป็น solid เนี่ย เราจะ ใช้ mesh แบบ สิ้นเปลืองนะครับ ผมจะใช้วิธีการเปลี่ยนนะครับจาก solid ตัวนี้ให้กลายเป็น beam นะ ผมจะเลือกเป็น treat as beam นะฮะ มีหรือเปล่าเอ่ยนะ เนี่ย น่าจะต้องเลือกทีละตัวมั้งแล้วก็เลือกเป็น treat as beam นะ แล้วก็ treat as beam ไปนะ เนี่ย treat as beam นะฮะ สังเกตนะครับ ตอนที่เราเลือกเป็น treat as beam เนี่ยนะครับ มันจะเกิดจอยขึ้นมานะครับ เกิดจอยขึ้นมา ตามตำแหน่งต่างๆนะ ตรงส่วนไหนที่เป็นหน้าตัดเท่ากันตลอดทั้งความยาวเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ นี่เลือก treat as beam นะ ตรงไหนที่มันมีหน้าตัดเท่ากันตลอดทั้งความยาวนะครับ การเลือกใช้ เป็น Beam mesh นะฮะ มันจะ ประหยัดทรัพยากรในการวิเคราะห์มากกว่าการใช้ Solid นะครับ นะฮะผมเลือกเป็น Treat Select Body as Beam นะครับ ที่เราเลือกเนี่ยก็ให้มันเป็น beam ซะทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ กด นะฮะ เลือกเป็น beam ให้หมดเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการวิเคราะห์นะครับ ขั้นตอนในการก่อนการวิเคราะห์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการวิเคราะห์นะครับ แค่เป็นการเตรียมโมเดลเพื่อการวิเคราะห์เฉยๆนะครับ การวิเคราะห์จริงๆนะครับ ต้องเรียนต้องศึกษานะครับ ทฤษฎีต่างๆเยอะเลยนะครับ เพื่อให้เข้าใจความเป็นมาที่มาที่ไปนะครับ เราได้แล้วได้จอยแล้วเรามาพิจารณาดูว่าจอยต่างๆ มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ จอยที่เราเห็นนะครับ จะมี2สีก็คือสีชมพูกับสีเหลืองนะครับ จอยสีเหลืองหมายความว่ามันจะเป็นจอยที่โดดเดี่ยวนะไม่ไปเกี่ยวข้องกับจุดอื่นๆนะครับ ส่วนจอยสีชมพูนะครับ หมายถึงจอยนั้นนะครับ มีการเชื่อมกับจอยอื่นๆนะครับ อันนี้คือลักษณะของจอย2สีนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเตรียมโมเดลเสร็จนะฮะ ตรงนี้เรา อัปเดต all component 1 รอบนะครับ เพื่อ ให้มันคำนวณจอยให้เราใหม่นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงหัวข้อหลักนะครับมันจะไม่มีเครื่องหมาย แสดงเตือนเป็นสีแดงอยู่นะครับเครื่องหมายนั้นได้หายไปแล้วนะครับตอนนี้หมายความว่า จอยสีชมพูทุกจอยนะฮะมันมีการเชื่อมติดกันอยู่กับ ชิ้นที่ไปสัมผัส กับมันนะฮะ นี่นะ ทีนี้การใส่โหลดนะครับผมการใส่โหลด โหลดนะครับปกติก็จะมีโหลดอะไรบ้างครับโหลด ก็จะมีโหลดแรงโน้มถ่วงของโลกนะฮะเป็น gravity นะครับมีความเร่งอยู่ที่ 9.81 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะฮะ ก็กดเข้าไปนะฮะนี่คือการใส่ gravity ก่อนนะฮะ แล้วก็โหลดจริงๆนะครับของน้ำหนัก metal sheet นะครับก็คือมันจะลงตามจุดต่างๆนั่นเองนะ ลงตามจุดนี้นะครับเราแบ่ง น้ำหนักนะครับนี่ฮะ ออกเป็น4ท่อนด้วยกันนะสมมุติว่าผมใส่4ท่อน ก็ ผมจะใส่เป็นลักษณะของ force นะฮะ force แล้วก็เลือกเป็นแบบ beam นะผมจะ apply น้ำหนักลงบน beam 4เส้นนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็เลือกทิศทางของน้ำหนักนะครับก็มีทิศทางลงด้านล่างนะครับ แล้วทีนี้น้ำหนักเท่าไหร่ล่ะนะครับก็จะเป็นน้ำหนัก 67.205 ตารางเมตรคูณด้วยน้ำหนัก 4.17 นะฮะ 67.205 คูณ 4.17 ก็ได้เท่ากับ 280.24 กิโลกรัมนะทำเป็นนิวตันนะครับก็คูณด้วย 9.81 เข้าไปนะครับ ก็จะได้ 2,749.20 นะครับ เรานำมาหาร 4 นะครับ เนี้ยนำมาหาร 4 นะฮะ ก็จะได้เท่ากับ 687.3 นะครับ 687.3 นิวตันนะครับนี่ครับ แรงกระทำตามแนวลงนะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับนี่ครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่านะครับมันมีคำว่า per item นะ per item หมายความว่า item ละ 687.3 นะ4 item ก็คือน้ำหนักรวมนะครับ เมื่อเราเซตโหลดนะครับเราต้องเซตจุดยึดนะครับจุดยึดในที่นี้นะครับเรา ยึดด้วย เชื่อมแผ่น plate ร้อยลงพื้นนะฮะด้วยพุก นะครับ วิธีการยึดนะครับ เราก็ต้องไป Fixture นะ ใช้คำสั่ง Fix Geometry นะครับ Fix Geometry ตรงนี้นะครับ เรายึดแน่นแบบนี้เลยนะฮะ ก็ใช้ Fix Geometry ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Joint นะฮะที่เราต้องการจะ Fix นะฮะผมเลือก Joint สีเหลืองด้านล่าง 3 จุดนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการ เติมค่า โหลดแล้วก็ค่า fixture นะครับ ทีนี้ในส่วน ของ การ mesh นะฮะ การ mesh เนี่ยนะ Beam mesh ตรงนี้เราใช้ beam element หมดเลยนะครับ การ mesh ก็จะเป็น mesh แบบ beam นะฮะ mesh แบบ beam เนี่ยมันมีค่าผลการเปลี่ยนแปลงน้อยมากนะครับ ต่อให้แบบ เราใช้ mesh ละเอียดหรือหยาบก็ตามนะ การเปลี่ยนแปลงของมันก็มีการเปลี่ยนแปลงน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ วิธีการ mesh auto ได้เลยนะครับผม การ mesh นะฮะเราลองเลือกนะครับ ลองเลือก create mesh นะ create mesh ดูนะ เขาก็จะ create mesh เขาจะสร้าง mesh ให้เราเองนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ในขั้นตอนการสร้าง mesh ตรงนี้นะครับ ก็ ทรัพยากร computer ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราจะเห็นว่าลักษณะของ mesh นะฮะ ก็จะเป็น mesh แบบ beam นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็น mesh แบบ beam นะ แล้วเราลองคลิกขวานะครับที่คำสั่ง mesh นะ เราดู detail นะครับ detail ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบ beam mesh นะฮะ มีทั้งสิ้นนะครับ 1,140 node นะฮะ มี 848 element นะฮะ เป็นแบบ Beam mesh นะฮะ Beam mesh เนี่ยก็คือมีคุณภาพของ mesh เนี่ยเต็มนะฮะ ไม่มีการผิดเพี้ยนนะฮะ ไม่เหมือน mesh แบบ solid นะครับ เราไม่จำเป็นต้องคิดคุณภาพของ mesh นะในกรณีที่เป็น mesh แบบ beam นะ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะ run แล้วนะ save ไว้ก่อน 1 ครั้งนะครับ เพื่อกันเหนียวนะครับ จากนั้นก็คลิกขวานะครับ เลือก run ได้เลยนะครับ คลิกขวาที่ Static นะฮะหัวข้อบนสุดนะครับ เลือก run นะ ขั้นตอนการ run นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่อง computer นะครับ ว่าแรงแค่ไหนนะฮะ การใช้ Beam mesh นะครับ stress ที่โชว์นะครับ จะเป็น stress ของ axial and bending นะครับ ไม่ใช่ stress แบบ von Mises นะฮะ เพราะว่าลักษณะของ beam นะฮะ แล้วก็ solid เนี่ยมันจะแตกต่างกันนะ von Mises stress เนี่ยจะแสดงเป็น ส่วนของ solid นะครับ ลักษณะของชิ้นงานแบบ solid นะฮะ อันนี้ก็รอผลนิดหนึ่งนะ mate เสร็จแล้วนะครับ run เสร็จแล้วแล้วก็รอการแสดงผลนะครับ อันนี้ก็บางเครื่องก็อาจจะช้าบางเครื่องก็อาจจะเร็วนะขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์นะฮะตัวนี้มันน่าจะ ที่ผมสัมผัสนะครับ ตัวนี้เป็น SP4 นะครับ SolidWorks 2020 SP4 ก็แสดงผลได้ช้านิดหนึ่งนะเนี่ย อันนี้คือลักษณะของ Axial and Bending นะครับ เป็น stress นะฮะ เราดูลักษณะของ ตัวเลขเนี่ยนะฮะ มันอาจจะดูยากนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันแสดงเป็นแบบ scientific นะฮะ เพราะฉะนั้นเราไปเปลี่ยน format ของการแสดงผลให้เป็นแบบธรรมดานะฮะ ก็ เปลี่ยนเป็นแบบ floating นะครับ ทศนิยมสัก 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งก็แล้วแต่นะครับ ผมเลือกเป็น 3 ตำแหน่งก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับ ตรง definition นะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มันยังหมุนหมุนอยู่นะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น บั๊กนะครับของ SP4 ก็เป็นไปได้นะครับ ในการ ช้าแบบนี้นะครับ ที่จริง SP3 เนี่ยมันจะเร็วๆหน่อยนะ ก็ให้ทราบไว้แล้วกันนะครับว่า SolidWorks 2020 SP4 เนี่ยแสดงผลในส่วนนี้ค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็ตรง definition เนี่ยนะครับ ผมก็มาเปลี่ยนเป็นแบบนิวตันต่อตารางมิลนะฮะหรือว่าเมกะปาสคาลนั่นเองนะครับ ตรง deform shape เนี่ยนะฮะผมเลือกเป็นแบบ true scale นะ ก็คือไม่ใส่สเกลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เอาสเกลตามความเป็นจริงเท่านั้นนะครับ ก็กดโอเคนะครับ เพื่อที่จะดูว่า stress นะครับมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะจุดไหนอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเรามีแนวทางการพัฒนาไป ยังไงบ้างนะฮะถ้ามันสูงตรงนี้เราต้องพัฒนายังไงนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้อาจจะช้านิดนึงนะ เป็น เขาเรียกเป็นอะไรอ่ะเป็นแบบ ถ้ามันช้าแบบนี้นะ ผมเพิ่งอัปเกรดนะฮะจาก SP3 มาเป็นแบบ Service Pack 4 นะ ก็ช้าไปเลยนะ การแสดงผลตรงนี้แต่อย่างอื่นเนี่ยก็เร็วหมดนะฮะ อันนี้ก็ให้ทราบไว้นะครับสำหรับคนที่อยากจะอัปเกรดขึ้นมาเป็น Service Pack 4 นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่ามันเป็นจุดที่SP3 ดีกว่านะฮะในส่วนนี้นะครับนี่ฮะ ถามว่ามันโอเคหรือเปล่าค่าของstress นะฮะ stress ของ SS 400 นะครับเหล็กทั่วๆไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 220 นะฮะ yield strength นะฮะ อยู่ที่ประมาณ 220 นะ แต่ว่าในซอฟต์แวร์เนี่ยมันบอกว่า 250 นะครับ เราดูค่าของ ค่าสูงสุดนะครับ ก็อยู่ที่ 183 แล้วก็ลบ 176 นะฮะก็น่าจะ 180 180 นะฮะก็ ค่ามันสูงนิดนึงนะสำหรับผมนะครับผมค่ามันค่อนข้างจะสูงไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูจาก stress เนี่ย ก็ถือว่าผ่านนะครับ แต่ว่าผ่านแบบสูงๆนะ ผ่านแบบสูงๆนะ เรามาดู displacement กันบ้างนะครับ ว่าผ่านหรือเปล่านะ displacement ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ ข้อด้อยของ Service Pack 4 นะครับ มันก็จะมีเวลาเราคลิกนะครับ เปลี่ยนการแสดงผลหน้าส่วนต่างๆนะครับ มันก็จะช้านะครับ อันนี้คือค่าที่เห็นได้ชัดนะครับ SP3 นะครับ Service Pack 3 เนี่ยเร็วกว่าเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปปรับ การแสดงผลของ format ตัวเลขนิดหนึ่งนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น floating เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบTrue Scale นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้คือขัดใจผมมากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความช้านะครับ ไม่เร็วเหมือนแบบ Service Pack 3 นะครับ นะผมเลือกเป็นแบบ True Scale นะ จากนั้นผมกดโอเคนะ แล้วก็ต้องรออีกนะฮะ นี่นะ อันนี้คือสิ่งที่ผม แบบไม่ถูกใจเอาซะเลยนะครับ อ๋อ อันนี้เราน่าจะทำผิดนะ เราทำผิดนะครับผม เราทำผิด เพราะว่าผมเลือกจุด fix นะฮะ แค่ 3 จุดเท่านั้นนะครับ โอเค ผมรู้แล้วนะว่าทำไม stress ถึงสูงนะฮะ เราต้องไปกำหนดจุด fix ใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ จุด fix เนี่ยนะ เรา edit definition ใหม่เลยนะ นี้ผมคลิกแค่ 3 จอยนะ อันนี้คือความผิดพลาดนะครับ เราต้องดูให้ดีก่อนนะครับ ก่อน run นะ ทีนี้ผมกด run ใหม่นะครับผม update all component อีกรอบหนึ่งนะครับ กด run ใหม่นะฮะ อันนี้คือมันโก่งเยอะไปนะ2เนี่ย200 กว่ามิลเนี่ยก็คือเป็น 2 เมตรนะ ผมกด run ใหม่นะครับ ทีนี้เรา fix ใหม่แล้วนะครับ เรา fix ใหม่ถูกต้องแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวรอผลใหม่นิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับสำหรับท่านที่แบบ ทำไม ผมถึงลืม จอย ที่ 4 ไปได้เนาะผมเลือกแค่ 3 จอยเองนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็รันเสร็จแล้วนะฮะ รอแสดงผลอยู่อย่างเดียวนะ ถ้ามีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในวิดีโอนะฮะผมก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะ ผมอัดในบ้านธรรมดานะครับ โอเคคราวนี้เราเห็นแล้ว stress นะฮะอยู่ที่ 92 ประมาณ 93 นิวตัน เมกะปาสคาลนะเมกะปาสคาล โอเค อันนี้นะครับ ค่าของ stress นะก็ไม่ได้สูงจนน่ากลัวเหมือนตะกี้นะฮะเพราะว่าเรายึดตำแหน่งถูกต้องนะครับ เรามาดู displacement นะครับผมว่ามันโก่งไปเท่าไหร่นะครับ แล้ว มันมีค่าที่ยอมรับได้หรือเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ อันนี้นะฮะเป็นข้อด้อยของ Service Pack 4 เลยนะครับ โก่งไป 4.8 เซนนะครับ 4.8 เซนเนี่ยนะฮะมันยอมรับได้หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่คำสั่ง evaluate นะฮะ แล้วก็ measure ตรงนี้นะฮะ เราดูช่วงนะครับ ช่วงตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราดูว่าตำแหน่ง max min เนี่ยมันอยู่ตรงไหนก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปตรงแถบสีนะครับ แล้วก็ show max annotation นะฮะ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้นะ ผมก็ต้องหยุดนิดหนึ่งนะครับ ตำแหน่ง max นะครับ อยู่ที่จุดกึ่งกลางนะครับ ของคานตัวแรกนะฮะ ถามว่ามันโก่งยอมรับได้ไหมนะครับ โก่งยอมรับได้ไหม ก็คือเราต้องดูความห่างของเสาต้นนี้กับต้นนี้นะฮะ ก็วัดดูนะฮะเนี่ย อันนี้วัดเลยปึ้งนะฮะแล้วก็ปึ้งนะ 4.8984 เมตรนะครับผม 4.8984 เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ย การโก่ง40 กว่าเนี่ยนะมันยอมรับได้ไหมนะก็เอาค่า L นะครับหารด้วย 360 นะครับก็ถ้าเกิดว่าค่านี้ นะครับมากกว่าค่าที่ allowable นะก็โก่งมากกว่านะฮะก็ไม่สามารถยอมรับได้แต่ถ้ามันโก่งน้อยก็ allowable นะฮะ เรามาดูนะว่ามันโก่งยอมรับได้หรือเปล่านะก็เอา 4898 นะครับ 4898 หารด้วย360 นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 13.60 นะฮะ 13.60 มิลลิเมตร คือค่า allowable displacement นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย 48.39379 เลยนะครับ มันเกินกว่า 13 นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะยอมรับค่าการโก่งแม็กซิมัมตรงนี้ได้นะครับ เราก็ต้องจัดการนะจัดการทำยังไงได้ให้ค่า maximum เนี่ยมันอยู่ที่ 13 นะครับ โอเคนะวันนี้นะครับก็น่าจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครที่ติด กด Subscribe นะครับ ผมก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ